ครัวน้ำทิพย์ Channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายด้วยจ้าเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาห่อข้าวต้มค่ะ อันนี้วิธีการห่อนะคะข้าวต้มมัด ใส่ข้าวลงไปใส่กล้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ พับเป็นจีบแบบนี้นะคะเพื่อนๆห่อแบบนี้บ่ต้องมัดก็อยู่นะคะ นี่จ้ะ เราได้วิธีการห่อแบบใหม่มานะคะเพื่อนๆจ๋านี่เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ตะมุตะมิน่ารัก ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อๆค่ะเพื่อนๆห่อจนกว่าจะเสร็จเลยนะคะกล้วยนี่สิบ่เบิดเด้อค่ะเพราะว่าเขาเยอะ ข้าวก็บ่หลายค่ะมื้อนี้ ข้าวไม่เยอะนะคะ ห่อได้ประมาณแปดโคนก็พอเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยอันที่สองนี่จ้ะ หน้าตาก็จะบ่ค่อยสวยปานใดดอกเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามามัดกัน บ่มีตอกเด้อค่ะเพื่อนๆ ครัวน้ำทิพย์ก็จะได้เชือกฟางนี่ล่ะค่ะมัด เอาเชือกฟางมามัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราสิเอาไปต้มนะคะ ย่านมันหลุยออกมาเนาะจ้ะ นี่ค่ะ วิธีการมัดก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สวยแน่บ่สวยแน่เนาะค่ะ บ่แม่นมืออาชีพค่ะเพื่อนๆมือสมัครเล่น ห่อแบบนี้เป็นวิธีการห่อครั้งแรกของครัวน้ำทิพย์เลยเด้อค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดออกให้เรียบร้อยนะคะนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ มัดแบบนี้ไปจนเบิดเลยเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้องจับคู่ค่ะ บางอันก็สั้นบางอันก็ยาวเนาะค่ะเนาะบ่เท่ากัน บ่ได้ตัดใบตองค่ะพัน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  จับใส่กันโลดค่ะเพื่อนๆ ความสวยงามก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารสชาตินี่ใส่ได้อยู่เด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวต้มมัด เราก็จะเอาไปทำแบบเป็นข้าวต้มหัวงอกเนาะค่ะเนาะ นี่ ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มัดจนเบิดเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ จับคู่ให้ดีนะ มันจะมียาวมีสั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ มัดแบบง่ายๆแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปนึ่งกันเลยนะคะ ไปค่ะ ไปนึ่งกันเลย ก่อนอื่นก็เอาหม้อนึ่งมานะคะ เสร็จแล้วก็เอาข้าวต้มของเราใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปอันนี้ได้แปดโคนค่ะเพื่อนๆ มันก็บ่เต็มหม้อเนาะค่ะ ก็ต้องใช้ใบอันตองยัด ยัดเข้าไปข้างๆให้มันเต็มนะคะ เพื่อเวลาเราใส่น้ำมันจะบ่ได้ลอยขึ้นมาแล้วมันก็จะบ่ล่มนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาใบตองโปะข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ เอาใบตองมาเพิ่มค่ะ ไม่พอนี่จ้ะ พอได้ทีเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ยัดให้แน่นๆเลยนะคะ ยัดข้างๆพร้อม แล้วเราก็เอาน้ำใส่นะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาไปตั้งเตาถ่านหนึ่ง ไอ้ต้มได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ข้าวต้มมัดของเรา เอาบ่เฮ็ดข้าวต้มหัวงอกนะคะ เดี๋ยวแกะก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ ร้อนร้อนร้อน แกะจนเบิดเลยเด้อค่ะ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้สองมัดเด้อค่ะเด้อ สองมัดก็จะชี้สี่อันเนาะค่ะเนาะ สองมัดสี่อัน เพิ่งจะแล้วเนาะค่ะ มันก็เลยแบบร้อน เพิ่งต้มเสร็จมาใหม่ๆเลย ข้าวเหนียวนี่บ่ต้องแช่เด้อค่ะเพื่อนๆ ล้างให้สะอาด แล้วก็คลุกกับเกลือ แล้วก็เอากล้วยใส่แค่นั้นค่ะ นี่จ้ะ เราเอามาสองมัด สองมัดก็จะสี่อันเนาะ ห่อแบบนี้ดีนะคะ ง่าย เดี๋ยวคราวหน้าครัวน้ำทิพย์สิบ่ลองมัดเชือกเบิ่งมันจะอยู่บ่ เพราะห่อแบบนี้บ่ต้องมัดก็ได้ค่ะ แล้วมาทำเป็นข้าวต้มหัวงอกกัน ข้าวเหนียวเหนียวค่ะ มันเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะเพื่อนๆ เหนียวนุ่มอร่อย เสร็จแล้วเราก็จะเอามีดหั่นหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อง่ายต่อการกินเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า หน้าตาเกือบบ่ค่อยงามปานใดเด้อค่ะ แต่ว่าอร่อย อร่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะทุกคน นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวนี่เราก็จะคลุกกับเกลือแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เค็มปะแล่มปะแล่มค่ะเพื่อนๆจ้า นี่ ใครชอบหวานชอบเค็มก็ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวชิมกันดูสิ อืม อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ แซ่บหลายเด้อ ข้าวต้มหัวงอกของเฮาเนาะค่ะเนาะ อีกจักคำหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ้ะ อืม อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ ครัวน้ำทิพย์ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวน้ำทิพย์ Channel ในเด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ